โอเคนะคะ เมื่อกี้มาต่อนะ คุณได้ Hangman นะกองที่สองใบสุดท้ายปิดจบแล้วก็หกไม้นะคะ คนคนนี้นะคะเขาไปหาความสำเร็จนะ เขาเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้นะ จริงๆ Hangman นะถ้ามัน upright ก็คือแปลว่าเขานิ่งนะ เขาอาจจะนิ่ง แต่อันนี้คือแบบ Hangman กลับหัวนะคะ เขาไปเริ่มต้นทำงานนี่แหละนะคะ เขาไปใส่ใจเพื่อเพื่อความสำเร็จทางด้านการงาน เขาคิดเรื่องงานก่อนมาอันดับแรกนะคะ ความรักอาจจะมาเป็นอันดับรองนะ เพราะว่าช่วงนี้คนก็รู้อยู่เนาะเศรษฐกิจมันไม่ดี คนเราต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน มันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะ เนี่ยนะคะสองใบสุดท้ายแล้วใบแรกเขาได้เอ่อ eight of wands นะคะแปดไม้แล้วก็เก้าเหรียญเนี่ยเห็นไหมมันเป็นนะเขาอาจจะเป็นหาเงินจากคำพูดอะนะคะเขาต้องใช้คำพูดในการหาเงินนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องเงียบใส่คุณไป อาจจะไม่ได้ทักทาย say hi คุณไป นี่คือกล่องที่สองปะนะคะ เดี๋ยวไปก่อนที่กองที่สามเมื่อกี้ไฟเต็ม กองที่สามมา กองที่สามนี่นะคะนี่นะ สวยงามอลังช้าง คุณได้อะไร Seven of Swords โอ้โห แต่กลับหัวนะคะก็ยังดี โอเค Queen of Wands เอ่อ Seven of Swords Emperor ถ้าคุณกำลังคิดว่าทำไมเขาถึงเงียบไป ถ้าคุณคิดว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณไม่น่าจะใช่นะ เขาไม่ได้ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ Seven of Swords นะคะเจ็ดดาบกับหัวเนี่ยนะคะ แล้วก็ Emperor เขาไม่ได้มีอีโก้เขาไม่ได้มีความลับอะไรกับคุณหรอกนะ คนคนนี้นะคะ อืม แต่เขาอาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่อาจจะต้องรับผิดชอบนะ อยู่ในตำแหน่งที่ต้องต้องมีบริวารลูกน้องอะไรเยอะๆที่เขาต้องดูแลนะคะ Emperor ขึ้นมา หก ดาบ Six of Swords Queen of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ระยะทางไกลกับคุณหรืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คนคนนี้ก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ ไปทำงานติดต่อประสานงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งแค่เดินทางไปทำงานเนี่ยก็คงจะเหนื่อยแล้ว คนคนนี้เพราะไปหลายที่แล้วมันก็ทำให้เขาเนี่ย อืม เขาเดินทางบ่อย เขาก็เลยไม่สามารถที่ คือ คือคล้ายๆว่าการสื่อสารมันเลยแบบติดติดดับดับขาดขาดหายหายแบบต้องเดินทาง เดี๋ยวพอว่างกว่าจะกว่าจะว่างนะคะ อะไรเงี้ย เออ นะ มันก็เป็นไปได้นะ คนเราอ่ะ เพราะมันมี Queen of Wands ขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนที่เขาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจจะมีเรื่องราวส่วนตัวที่เรื่องส่วนตัวของเขานะ ที่เขาต้องไปแก้นะคะ Six of Swords อาจจะเป็นเรื่องครอบครัว อาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานของเขาก็ได้ ที่มีอุปสรรคปัญหาอยู่นะ เนี่ย แล้วเขาก็แบบต้องดิ้นรนน่ะ อยู่คนเดียวนะคะ เนี่ย Queen of Wands มันเป็นไพ่ของคนที่ต่อสู้เพียงลำพัง ประมาณนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ อืม โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ คลิปสั้นๆวันนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อทำไมเขาถึงเงียบใส่คุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คลิปสั้นๆ <laughs> สบายๆ แต่ตอนนี้อากาศไม่ได้สบายเลยนะคะ ต้องไปเอาพัดลมขึ้นมานะ อันนี้แต่ว่าฝนตกนะคะยังดีหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ถ้าเกิดไฟล์ไม่เป็นอะไรเราอาจจะอัดคลิปอีกสถานที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวอัดบนที่นอนนะคะ ดูว่า location จะเป็นยังไงในความมืด <laughs> ดูก่อนนะคะ <coughs> ว่ามีแรงจะทำไหม ถ้าไม่มีแรงก็นอนนะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์นอนซะนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ